นี่ประทัด แล้วก็ไฟ ถ้าเกิดเราจุดแล้วก็ตูมอุ้ยต้องดังมากแน่ๆเลยอ่ะ
หุย อะไรเนี่ย หุยมีอันนี้แล้วก็ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไฟแช็กเหรอ อย่าบอกนะวันนี้คือประทัดอ่ะ อุ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะเอ๊ะว่าแต่ใครเอามาวางไว้หน้าเต็นท์เนี่ย งั้นโฟกัสว่าโฟกัสอะแอบพี่ฟิล์มเล่นดีกว่าพี่ฟิล์มคงไม่รู้หรอก เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยนั่นอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ มือเหรอ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่ดูสิเราซื้อประทัดมาจุดเล่นด้วยโหเป็นไงเนี่ยนะก็ใกล้วันปีใหม่แล้วเราก็เลยซื้อประทัดเนี่ยมาจุดเล่นซะหน่อย ซื้อทั้งสี่อันน่ะเฮ้ยอยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะดังขนาดไหนเขาบอกอันนี้มันแรงมากเลยเนี่ยเวลาเล่นนะต้องระวังนะ แล้วก็มีผู้ปกครองคอยดูแล โอเคงั้นเราเข้าไปในบ้านดีกว่าอืม อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะวางไว้นี่ก่อนแล้วกัน ว่าแต่ไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ยอืม งั้นเดี๋ยวเราไปหาไฟแช็กก่อนแล้วกันนะ อ่านี่ไงนี่ไงไฟแช็กอืม โอ้ยโหยแรงซะด้วยโหยดีเลยจะได้จุดง่ายๆเฮ้ยลองจุดสักอันก่อนดีกว่า นี่ประทัด แล้วก็ไฟถ้าเกิดเราจุดแล้วก็ตูมอุ้ยต้องดังมากแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ย กินอะไรมาเนี่ย ปวดท้องเลยอ่ะ เอาประทัดแล้วก็ ไฟแช็กวางไว้นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำก่อน
จะดู โอ๊ยโอ๊ย หืมข้างนอกอากาศดีจังเลยอ่ะ อืม อะไรแบบเมื่อกี้ หุย อะไรเนี่ย หุยมีอันนี้แล้วก็ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไฟแช็กเหรอ อย่าบอกนะวันนี้คือประทัดอ่ะ อุ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะเอ๊ะว่าแต่ใครเอามาวางไว้หน้าเต็นท์เนี่ย มีสี่อัน เฮ้ย ของพี่ฟิล์มหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดีเลยงั้นโฟกัสว่าโฟกัสอะแอบพี่ฟิล์มเล่นดีกว่าพี่ฟิล์มคงไม่รู้หรอก ไม่หรอกมั้งงั้นสักอันหนึ่งก็ยังดีนะงั้นเอาไปเล่นตรงนู้นแล้วกัน จุดตรงนี้แหละตรงนี้เป็นกลางบ้านเลยพอเวลาเราจุดเราก็ดังนะจะได้ดังทั่วบ้านเลยมางั้นพร้อมละ อ่ะจุดติดละงั้นเอาแล้วนะ เอ๊ะ ยังไม่พร้อมเอาใหม่เอาสติก่อนโอเคมาเอาจริงละ ยังไม่กล้าเลยอะ ขออีกรอบหนึ่งเอาสมาธิ โอเคอันนี้แหละเอาจริงๆละ ก็ยังไม่กล้าอยู่ดีอะ ขออีกรอบรอบนี้ต้องทำได้โอเค ไม่กล้า เอาไงดีเนี่ยไม่กล้าเราจะเล่นบรรทัดได้ไหมเนี่ยงั้นขอไปตั้งตัวก่อนแล้วกัน เนี่ยแหละครั้งเนี้ยเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วรับรองครั้งเนี้ยกล้าแน่นอนมาเดี๋ยวมาเริ่มจุดเลยดีกว่า เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ้า อ้า โอ๊ย
เฮ้ยโฟกัสแอบเล่นประทัดเหรอแอบเล่นทำไมอ่ะ เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มือเหรออย่าบอกนะว่ามือโฟกัสอ่ะเฮ้ย เอ้ามือปลอม อะไรเนี่ย
อะไรเลยพี่ฟิล์ม
เอาโฟกัสเป็นไรอ่ะ
เอ้าโฟกัสแค่กลัวเสียงดังเฉยๆมือโฟกัสอยู่นี่มือโฟกัสอยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
เอ้า แล้วผมคิดว่ามือกัดขาดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วก็แอบเล่นทำไมอ่ะ
โอ้ก็โฟกัสอยากเล่นนะพี่ฟิล์มตอนแรกโฟกัสไม่กล้าใช่ไหมพี่ฟิล์มโฟกัสก็เลยเอามือปองอะ
เฮ้ย มือปลอม
มือปลอมอะมาลองไว้โฟกัสแล้วก็เลยไม่กล้าเล่นมือเปล่าไง หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยดีนะที่เป็นมือปลอมมาโฟกัสถ้าเกิดเป็นมือจริงนะหืมฟิล์มบอกเลยนะมันขาดได้จริงๆนะเนี่ยมือเนี่ย
ค่ะวันหลังโฟกัสจะไม่แอบเล่นอีกแล้วค่ะพี่ฟิล์ม
ห้ามเลยนะห้ามแอบเล่นแล้วก็ห้ามเล่นด้วยเป็นเด็กอยู่
อะค่ะ ค่ะพี่ฟิล์ม
โอ้ อะฟิล์มว่าฟิล์มไม่เล่นแล้วประทัดเนี่ยมันอันตรายเกินไปเนี่ย ฟิล์มว่านะฟิล์มเอาไปทิ้งดีกว่าเนี่ย
โอเคค่ะพี่ฟิล์ม
อ่ะเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็อย่าไปเล่นประทัดกันนะครับผมเพราะมันอันตรายมาก ไม่งั้นนะถ้าเกิดเล่นพลาดขึ้นมานี่มือขาดได้เลยนะครับเนี่ย
อืม
เฮ้ยมือ เฮ้ยเอาไปทิ้งกับประทัดอะ
โอเคพี่ฟิล์มไป
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน
อ๋อเธอเป็นเหมือนวัคซีนที่ดีที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วแค่มีเธออยู่ด้วยกันตรงนี้อยากขอบคุณที่มีกันอยากขอบคุณที่รักฉัน Thank you only one The love that never change.